คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันที่ได้มีการจัดส่งกลุ่มผู้ป่วยสีเขียว หรือว่ากลุ่มคนที่อาการไม่หนักเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ วันนี้เป็นการจัดส่งโดยการเดินทางโดยรถไฟจากกรุงเทพไปยังพื้นที่กลุ่มอีสานใต้ค่ะ เป็นจำนวน 130 คน โดยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกกับประชาชนว่าขอให้มั่นใจการจัดส่งในการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ
ขบวนรถไฟโดยสารเชิงพาณิชย์ขบวนใหม่ เส้นทางสถานีรถไฟรังสิต ปลายทางอุบลราชธานี ให้บริการผู้ป่วยที่แสดงความประสงค์กลับไปเข้ารับการรักษาอาการที่ 7 จังหวัด ได้แก่บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร และนครราชสีมา ผู้ป่วยกลุ่มนี้ลงทะเบียนผ่านสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ผ่านสายด่วน 1330 เพื่อประสานจังหวัดปลายทางของผู้ป่วยแต่ละคน ให้นำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสนามในแต่ละจังหวัด โดยผู้ป่วยที่จะส่งกลับภูมิลำเนา จะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่หนัก หรือผู้ป่วยสีเขียว โดยในขบวนรถไฟจะมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุข 15 คนคอยดูแล ซึ่งจะใส่ชุดป้องกันเชื้อทุกคน ขบวนรถไฟที่ใช้เป็นระบบปิด ระบบปรับอากาศ ระบบกำจัดของเสียจากการขับถ่ายจะอยู่ภายในขบวนรถทั้งหมด ส่วนการให้ผู้โดยสารมาขึ้นรถไฟให้ขึ้นที่สถานีรังสิต เพราะเป็นสถานีที่ยังไม่เปิดใช้เป็นทางการ จึงยังไม่มีประชาชนทั่วไปมาใช้ เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อกับประชาชน
ขอให้ความมั่นใจว่าการขนย้ายผู้ป่วยเหล่านี้คือผู้ป่วย ที่ อยู่ที่กรุงเทพแล้ว ยังไม่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาล เราก็จะนำพวกเขาไปให้ถึงมือแพทย์ ที่ภูมิลำเนาของพวกเขา นะครับ ซึ่งมีเป็นการ ดำเนินการในระบบที่ควบคุม ตลอดการเดินทาง พี่น้องประชาชน แต่ละจังหวัด อย่าไปเชื่อข่าวใดๆทั้งสิ้น เพราะ พี่น้องผู้ป่วยเหล่านี้จะถูก อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดของ ทีมงานกระทรวงสาธารณสุขทีมงานแพทย์นะครับ ที่จะ ไปถึง จังหวัดต่างๆ แล้วก็จะมีรถฉุกเฉินมารับ จาก ขบวนรถไฟไปยัง สถานพยาบาลทันทีครับ ไม่มีการแวะที่ไหน ไม่มีการ แวะบ้าน ไม่มีการทักทายใครนะครับ อาจจะไม่เห็นพวกเขาเลยด้วยซ้ำนะครับ
<laughs> ขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษขบวน 971 มาถึงจังหวัดนครราชสีมา เวลาประมาณ 16 นาฬิกาเศษ จอดพักประมาณ 10 นาทีเพื่อสับรางรถไฟเท่านั้น เนื่องจากไม่มีผู้ติดเชื้อที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดนครราชสีมาเดินทางกลับมา จากเดิมที่ก่อนหน้านี้แจ้งมา 28 คน แต่เมื่อถึงเวลาเดินทางกลับไม่มา จากนั้นขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษไปส่งผู้ป่วยที่ปลายทางสถานีบุรีรัมย์ สถานีลำชีจังหวัดสุรินทร์ สถานีหนองแวงจังหวัดศรีสะเกษ และสถานีวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี รวมผู้ติดเชื้อที่เป็นกลุ่มสีเขียวเดินทางกลับในรถไฟเที่ยวพิเศษนี้ 137 คน แต่ละจุดจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคอยรับส่งผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลที่จังหวัดจัดเตรียมไว้ให้